ดูตัวอย่างของเจ้าชายสิทธัตถะ รัชทายาทแห่งกรุงกบิลพัส ผู้กำลังจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระองค์ทรงมีสามิตสุขอย่างล้นเหลือ เกินกว่าปุถุชนทั่วไปจะครอบครองได้ มีปราสาทสามฤดู ฤดูหนาวหลังหนึ่ง ฤดูร้อนหลังหนึ่ง ฤดูฝนหลังหนึ่ง ต่างจากเรามีหลังเดียว อยู่สามฤดู อยู่ทั้งปี อยู่ทั้งชีวิต ผู้แวดล้อมดูแลล้วนสตรีรูปงาม มีมเหสีผู้เลอโฉม มีพระโอรส แต่พระองค์ทรงสละทิ้งสามิตสุข สมบัติจักรพรรดิเหล่านั้นมา ถ้าความสุขเหล่านั้นดีจริง พระองค์จะทรงทิ้งมาทำไม พระองค์ทรงเห็นความทุกข์ที่แฝงอยู่ ต้องการแสวงหานิรามิสุข ซึ่งขณะนั้นพระองค์ยัง ไม่รู้จักนะ ศึกษาจนหมดความรู้สูงสุดของครูบาอาจารย์เจ้าลัทธิในสมัยนั้นแล้ว แต่ยังค้นไม่พบ ทรงมาศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง โดยการ ทรมานตนด้วยวิธีการต่างๆอีก จนเกือบจะสิ้นพระชนม์ เมื่อพระองค์ทรงทราบว่าไม่ใช่วิถีทางที่ถูกต้อง จึงทรงใช้ทางสายกลาง หลังจากเสวยข้าวมัทุปายาตที่นางสุชาดา นำมาถวายแล้ว นั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ริมฝั่งน้ำเนรัญชลา คืนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก สี่ชั่วโมงแรก บรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้ สี่ชั่วโมงต่อมาบรรลุจุตูปปาตญาณ รู้การไปเกิดมาเกิดของสัตว์อื่น สี่ชั่วโมงสุดท้ายบรรลุอาสวัคยญาณกำจัดกิเลสโลภโกรธหลงหมดสิ้นไป เข้าถึงนิรามิสุขความสุขที่สุขที่สุดอันเป็นอมตะไม่เปลี่ยนแปลงหรือ พระนิพพาน ด้วยวิธีการนี้ เปลี่ยนเจ้าชายสิทธัตถะจากมนุษย์ปุถุชนให้เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยใช้เวลาเพียง สิบสองชั่วโมง คืนเดียว ที่สุดของนิรามิสุขความสุขที่สุขที่สุดความสุขที่ไม่มีทุกข์แฝงอยู่เป็นความสุขที่เป็นอมตะไม่เปลี่ยนมาทุกข์อีก อยู่ที่พุทธพจน์บทนี้ นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นบรมสุขหรือ สุขอย่างยิ่ง ดังนั้น เป้าหมายสูงสุดของทุกชีวิตคือนิพพาน นิพพานเป็นที่สุดของนิรามิสุขคือภาวะของความสุขที่สุขที่สุด ซึ่งมาพร้อมกับปัญญาที่สูงที่สุด นิพพานอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน เข้าถึงได้ โดยการทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกาย พระนิพพานอยู่ในตัวของเจ้าชายสิทธัตถะ ที่ยังไม่พบเพราะว่าทำไม่ถูกวิธี หลังจากค้นพบแล้วพระองค์ทรงนำมาสอนแก่ปัญจวัคคีย์ ปัญจวัคคีย์ก็ทำได้ เข้าถึงพระนิพพานทั้งห้าองค์ ยืนยันการตรัสรู้ธรรมของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเมื่อใครทำใจหยุดใจนิ่งเป็นสมาธิเหมือนพระองค์แล้ว ย่อมเข้าถึงพระนิพพานเหมือนพระองค์ ทรงถ่ายทอดสืบต่อมามีผู้เข้าถึงพระนิพพานเป็นพระอรหันต์นับจำนวนไม่ถ้วน พร้อมๆกับการเข้าถึงพระนิพพาน ความสุขที่สุขที่สุดและเป็นอมตะก็ เข้าถึงพระธรรมความรู้ที่สูงที่สุดตามความเป็นจริงซึ่งมีอยู่ในตัวของพระองค์ด้วย ความรู้กับความสุขมาพร้อมๆกัน